อืม นาฬิกาดังอีกแล้วเหรอ ไม่อยากตื่นนะ
นี่คุราเงะ ลูกตื่นได้แล้ว นี่มันจะสายแล้วนะ
อืม ครับพ่อครับผมตื่นแล้ว <sighs> ถึงเวลาแล้วเหรอ แล้วทำไมพ่อถึงมาปลุกแทนล่ะเนี่ย เอาเป็นว่ารีบไปดีกว่า
อ้าวลูก เสร็จแล้วเหรอ รีบมานั่งก่อนสิ
ครับพ่อ พ่อครับ แล้วแม่ล่ะ
เออแม่เหรอ แม่เขาออกไปซื้อของตั้งแต่เช้ามืดแล้วนะ
งั้นเหรอครับ แล้วพ่อมีอะไรหรือเปล่า
ก็แค่พ่ออยากจะรู้ว่าลูกจะเป็นไงบ้างก่อนที่จะไปน่ะ
อ๋อ ถ้าเรื่องนั้น ผมโอเคดีครับ ผมพร้อมที่จะเดินทางแล้วล่ะครับ
งั้นเหรอ พ่ออาจจะดูขอมากไป แต่พ่อกับแม่ก็คิดพิจารณาดูแล้วนะ ว่าถ้าลูกใส่ชุดยูนิฟอร์มผู้หญิงมันก็คงจะดีกว่านะ
มันก็คงจะมากไปอย่างที่พ่อบอกแหละครับ คือว่ามันถึงเวลาแล้ว ผมไปก่อนนะ
คุราเงะลูก
ครับ ว่าไงครับพ่อ
ก่อนไปช่วยบอกลาพ่อแบบครั้งนั้นได้ไหม
อีกแล้วสินะ แต่ ถ้ามันสำหรับพ่อก็ได้สิครับ เอ่อ
งั้นหนูไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันค่ะพ่อ
ถ้างั้นก็เดินทางปลอดภัยนะลูก ขอให้สนุกกับการเรียนในโรงเรียนนะ
จริงสิ ผมแนะนำตัวช้าไปหน่อย สวัสดีครับ ผมคุราเงะครับคุรุ ยินดีที่ไม่รู้จักนะครับ หลังจากนี้เรามาใช้ชีวิตในโรงเรียน ให้สนุกกันดีกว่าครับ แล้วก็หวังว่าพวกคุณน่ะ จะคงเป็นผู้ที่มีพรสวรรค์และน่าคบหานะครับผม